ฝีมือมันอยู่ที่ใจมันไม่ได้อยู่ที่แนวตั้งแนวนอนหรอก ตกก็พอเดี๋ยวตกก็พอ วางนิ้วไม่ค่อยถูกเลยอ้านิ้วหลุดจอมแล้ว นิ้วหลุดจอทุกคนบอกเลยนิ้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าแนวตั้งอ่ะคือมุมมองมันไกลมากเลยนะเนี่ย ใช่ปะวะใช่ดิคือมันมองได้ยันสุดขอบฝั่งนู้นเลยทุกคนแนวตั้งอ่ะคือถ้าเป็นแนวนอนอ่ะมันไม่สามารถมองไกลได้ขนาดเห็นขอบฝั่งนู้นนะครับผมนี่คือเป็นแนวตั้งแล้วคือแบบ เอาเลยก็ว่ากราบสวัสดีด้วยนะเวนำในเกมเพซูเกตา สำหรับวันนี้ผมเราเปิดคลิปกันในแนวใหม่รูปแบบใหม่นะอย่างที่บอกเมื่อคลิปที่แล้วนะอัปเดตล่าสุดผม หนึ่งจุดสี่ห้า มีการเพิ่มนะการเล่นรูปแบบแนวตั้งขึ้นมานะซึ่งผมบอกว่าเราจะมาเล่นแนวตั้งกันในคลิปถัดไปก็คือคลิปนี้นั่นเองผมซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้นะเราจะมาเล่นเกมนี้ในโหมดแนวตั้งกันนะผมซึ่งเปิดคลิปมาได้ก็เห็นได้ชัดเลยนะผมว่ามันเป็นแนวตั้งแบบแนวตั้งจ๋าๆเลยทุกคนตอนนี้ <laughs> คือสัดส่วนเออสัดส่วนไอคอนต่างๆตอนนี้มันกลายเป็นเรียงแนวตั้งหมดเลยนะผมซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เจอบั๊กอะไรนะผมเดี๋ยวเราลองมาเล่นเล่นอะไรกันดูนะว่าจะเจอบั๊กหรือเปล่านะผมอ้อก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้นะสามารถดูเป็นแนวตั้งได้นะผมแนะนำให้ดูเป็นแนวตั้งนะมันจะเต็มจอนะถ้าดูเป็นแนวนอนมันจะไม่เต็มจอนะครับผมอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราจะไปตะลอนตะลอนหาอะไรทำในโหมดแนวตั้งกันดีกว่านะผมอย่างแรกต้องขอเป็นการขับรถก่อนเลยแล้วกันเนาะกดกระเป๋ามา เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห กลายเป็นครึ่งล่างเลยทุกคนพอกดกระเป๋าแล้วกลายเป็นครึ่งล่างเลยนะผมอย่างเฟี้ยวก็ต้องบอกบอกไว้ก่อนเลยอันนี้อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะว่าที่ผมตื่นเต้นแบบนี้คือผมเพิ่งเคยเล่นแนวตั้งครั้งแรกตอนอัดคลิปนี้เลยนะไม่มีการไปเล่นหลังไมค์มาก่อนแต่อย่างใดนะผมทุกคนจะเห็นไปพร้อมกับผมนี่แหละนะผมว่าทุกคนน่าจะเห็นก่อนผมแหละ เพราะว่าผมเพิ่งมาเห็นครั้งแรกตอนอัดคลิปนี้เลย นั่นแหละนะผมก็ต้องงัดขึ้นมานะเป็นแนวตั้งแบบนี้เอ้ยเป็นครึ่งครึ่งแบบนี้เป็นครึ่งล่างแล้วก็เออขับรถปกติอ่าขับรถปกติเป็นแนวนี้โอเคโอเคก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ผมเออเอออองอองก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าไอคงไอคอนมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามรูปแบบแนวตั้งนะเออก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะอ้องอะไรกันอีกนะครับผม <laughs> โอเคก่อนอื่นนะขอไปที่ Battle Royale นี่ก่อนเลยว่าอยากเล่น Battle Royale ในแนวตั้งเนอะผมขอมาดูกันว่าเราจะ อ่าเป็นแนวข้างล่างแบบนี้เลยโอเคกดใช้ไปอ่า ผมอยากรู้ว่าเราจะโดดเข้าไปในสนามแข่งแนวตั้งนี้แล้วมันจะเล่นเป็นมุมมองแบบไหนนะครับมาดูแบบพร้อมกันเลย <laughs> บอกเลยนะว่าเราจะเล่นแนวตั้งทั้งคลิปนะสำหรับคลิปนี้นะผมมาดูกันว่า มันจะโหดมันฮาแค่ไหนผมในแนวตั้งโอเคเปิดมาก็เจอคนเลยเดี๋ยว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 โอ้ติดกอยาติดกอยาติดกอยา <laughs> นึกว่าบั๊กซะแล้วนึกว่าบั๊กซะแล้วโอเคเก็บระเบิดมานะผมเราจะพยายามเล่นหลายๆแบบนะคือ Battle Royale ด้วยแล้วก็ว่าจะไปเล่นเกมปาร์ตี้ด้วยนะแล้วก็ว่าจะไปเรียนโรงเรียนด้วยนะครับผม แตกไป มี sniper แอบอยู่อะผมว่าผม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 แพ้แน่ ดูทรงนะ <laughs> ดูทรงนะคือการควบคุมมันก็ขยะมันก็ควบคุมยากนะเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งโทรศัพท์อะนึกออกปะคือ คือถ้าเป็นแนวนอนอะมันจะแบบว่าตั้งแนวนอนได้ไงทุกคนพอนึกภาพออกไหมล่ะเออถ้ามันมีแบบที่ตั้งโทรศัพท์เงี้ยแต่พอมันเป็นแนวตั้งอะมันมันไม่สามารถตั้งได้ไงไอ้เคสโทรศัพท์ของผมมันไม่สามารถตั้งแนวตั้งได้นะครับผมอ่ะ จบไปอย่างรวดเร็วผมสำหรับ Battle Royale ก็สามารถเล่นได้ปกติไม่ได้มีบั๊กหน้าจออะไรนะครับผมเขาออกแบบมาดีเฮ้ยดูดิดูการขึ้นแท่นรางวัลคือเป็นมุมมองแบบนี้เลยโอ้โห เอาว่ะใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆเลย <laughs> ผมจะรีวิวแต่ละอย่างเล็กๆน้อยๆผมเนื่องจากว่าเรามีอะไรหลายอย่างที่จะต้องทำนะผมอยากรู้ว่ามันจะเล่นแนวตั้งแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างผมไปลองสักครู่กันดีกว่าอยากเรียนหนังสือแนวตั้งนะกำลังจะเริ่มในสามวินาทีสองวินาทีหนึ่งวินาทีประกอบการเซเว่นนะครับผม อือหืออือหืออือหือ อือหืออือหือได้อยู่นะได้อยู่แนวตั้งก็ได้อยู่แนวตั้งไม่ได้แย่เลยไม่ได้แย่เลยเออกดง่ายดีด้วยกดง่ายดีด้วยโอ้ โอ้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  เกรดอะไรครับผมยังเซียน มับมับมับเรียบร้อยหกสิบแปดการ์ดนะผมโอ้ บีว่ะโหมี A บวกด้วยโหดกันจังอ่ะจะว่าไปอยากดูร้านค้าขอเปิดร้านค้าดูหน่อยดีกว่าอู้ร้านค้าก็แบบนี้เลย <laughs> เอ้ยร้านค้าจะว่าไปยังไม่ได้เปิดร้านเฟอร์นิเจอร์กับร้าน costume เลยอ่ะสักอันสักอันร้านเฟอร์นิเจอร์อ๋อเฮ้ยดูดิเป็นครึ่งล่างอย่างนี้เลยนะเนี่ยอู้แจ่มมากข้างบนเป็นของแล้วครึ่งล่างก็เป็นแบบของต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ดีว่ะเฮ้ยดีอันนี้ดีเลยอ่ะดีอ่ะรู้สึกมันแบบแปลกใหม่ดีนะผมชอบอ่ะนี่ทุกคนดูตรงนี้ดิเมื่อเรากดไปแบบว่าส่องใครสักคนนะผมอันนี้ผมลองขอส่องตัวเองดูนะกดไปทางซ้ายบนที่เป็นรูปหน้าของผมนะฟึบมันจะแบบโอ้โหแบบนี้เฮ้ยเมื่อกี้ผมลองกดดูนะผมมันเป็นแนวตั้งแบบนี้เลยคือแบบครึ่งบนเป็นแบบตัวละครของเราหรือว่าคนที่เราส่องนะผมแล้วก็ครึ่งล่างก็เป็นแบบเพื่อนของเราหรือว่าเพื่อนคนที่เราส่องนะคือแบบแบ่งกันครึ่งบนครึ่งล่างเป็นแนวตั้งแบบนี้เลยผมอืมสุดยอดว่ะการออกแบบแนวตั้งนี่มันดูสบายตาดีมากๆเลยนะครับผม ถัดมาผมจะขอเล่นเกมปาร์ตี้สักเกมกันหน่อยแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้เป็นโรงเรียนเนาะราวนี้คราวนี้ราวนี้อะไรล่ะคราวนี้เราจะมาเล่นเกมปาร์ตี้กันนะผมมาดูกันว่าเราจะเจอด่านอะไรบ้างและเหมาะกับแนวตั้งมากน้อยแค่ไหนนะครับผมจะพยายามเล่นให้วินแล้วกันนะโอ้โหบันทึกการหมุนโอ้ยเปิดกันมาด้วยแนวตั้งเลยนะมาดูกันว่าผมจะโดดรอดหรือเปล่านะ จะให้ผมโดดหรือว่าจะให้ผมเดินวนดีกว่าเอาอย่างนี้ต้องถามก่อนว่าจะโดดหรือจะเดินวน จริงๆต้องอาจจะต้องลองทั้งทั้งสองอย่างนะเราจะได้รู้ว่าแบบแนวตั้งมันเล่นยากมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ได้อยู่นะ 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 เออ ได้อยู่ครับทุกคนบอกเลยว่าได้อยู่นะแนวตั้งก็ไม่แย่นะไม่สามารถทำให้ฝีมือการโดดของผมนั้นตกลงไปได้นะครับผม เข้ารอบนี่ดูแบบนี้ซะก่อนแบบเวทีสำเร็จสี่คนนี้คือแบบโอ้โหคือซูมออกไปโคตรไกลอ่ะเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เมื่อกี้มึงสำเร็จแค่สี่คนเองเหรออุ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีนตึกขณะก่อสร้างมา เหมาะกับแนวตั้งเป็นอย่างมากครับผมอะไรที่ปีนอุปสรรคอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่า วัดฝีมือในการเล่นไงอะไรอย่างงี้มาดูกันที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนทำไมอะ นิ้วหลุดจอเลยเมื่อกี้นิ้วหลุดจอเลยสองคนนะวัดกันที่สองคนเอาวัดกันที่สองคนวะ <laughs> วัดกันที่สองคนนะหมอนี่เป็นการเล่นแนวตั้งครั้งแรกนะครับสำหรับเกมปาร์ตี้ถ้าเกิดว่าวินนี่โคตรเทพ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค อึ๊บโอ้โหเกือบตก ดักทางไหนวะทางนี้ทางนี้นี่นี่ โอ้เกือบตกหูแตกแล้ววะทุกคน ขอโทษครับเมื่อกี้ผมเกือบตกไงผมก็เลยแบบกรี๊ดขึ้นมาเพื่อแบบว่าเออเตือนสติตัวเองว่าแบบมึงจะตกนะอะไรอย่างนี้ เดินให้ตรงเดินให้ตรงเดินให้ตรง <laughs> ดูดิมันเด็กหัดเล่นเลยอะค่อยๆหมุนจอค่อยๆหมุนจอนะทุกคน โอเค ที่หนึ่งเว้ย <laughs> มามาอย่างน้อยก็เข้ารอบชิงแล้ววะวิ่งแข่งเนี่ยนะถามจริงอุ้ยหมาก็หวาวะแหมทำอะไรไม่ได้แล้ววิ่งแข่งด้วยแนวตั้งด้วยนะจัดไป ผมจะตั้งใจมากๆนะ ผมจะเอาแชมป์ให้ทุกคน แนวตั้งก็แนวตั้งดิวะ ฝีมือมันอยู่ที่ใจมันไม่ได้อยู่ที่แนวตั้งแนวนอนหรอก อย่าตกก็พออย่าตกก็พอ วางนิ้วไม่ค่อยถูกเลยอ้านิ้วหลุดจอมแล้ว นิ้วหลุดจอทุกคนบอกเลยนิ้ว <laughs> นิ้วมันหลุดจออย่างที่บอกว่าผมวางนิ้วไม่ค่อยถูกนะมัน <laughs> มันเป็นแนวตั้งอะนึกออกปะคือมันเป็นแนวตั้งอะผมวางได้แค่นิ้วชี้สองข้างเท่านั้นนะตอนนี้บอกเลยนะ เออ ไม่เป็นไรผมเราทำเต็มที่แล้ว <laughs> โอ้ยกรีดคอแตกโอเคโอเค และอย่างสุดท้ายเนี่ยผมจะขอลองเล่นเกมซอมบี้ในโหมดแนวตั้งกันดูบ้างนะผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมกดไปเลยโอ้โหไวรัสซอมบี้ในแนวตั้งเว้ยขอเป็นซอมบี้ได้ไหมถ้าเป็นซอมบี้ได้นี่จะมันมากๆเลยล่าในโหมดแนวตั้งเออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าแนวตั้งอ่ะคือมุมมองมันไกลมากเลยนะเนี่ย ใช่ปะวะใช่ดิคือมันมองได้ยันสุดขอบฝั่งนู้นเลยทุกคนแนวตั้งอ่ะคือถ้าเป็นแนวนอนอ่ะมันไม่สามารถมองไกลได้ขนาดเห็นขอบฝั่งนู้นนะครับผมนี่คือเป็นแนวตั้งแล้วคือแบบเห็นขอบยันฝั่งนู้นเลยอ่ะอันนี้ได้เปรียบนะถ้าเกิดว่า เออเราเป็นซอมบี้หรือว่าเป็นคนซ่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันได้เปรียบทางนั้นอ่ะคือมันเป็นแบบคือมันเห็นมุมมองไกลขึ้นอ่ะเฮ้ย แนวนอนมันไม่ได้ไกลขนาดนี้นะ ผมเป็นคนแอบ ขอแปลงร่างเป็นอันนี้เลยซอมบี้อยู่ทางซ้ายเหรอจะบ้าตาย เนี่ยคือแบบพอมันเป็นมุมมองยาวๆไอแนวตั้งแล้วอ่ะมันมันเห็นมันเห็นแบบมันเห็นได้ไกลมากเลยอ่ะมันรู้สึกแบบมันเห็นได้กว้างขึ้นและไกลขึ้น มันไม่ได้กว้างขึ้นมันไกลขึ้นเออมันเห็นได้ไกลขึ้นนะผม ตรงนี้เป็นที่ลับผมบอกเลย ส่งแชทไปสวัสดีจ้าอู้ดูดูดูแชทด้วยดูแชทดูแชทแชทเป็นแบบไอเนี้ยเป็นแบบ สอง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 แถวเออเดี๋ยวผมว่าไม่หนุกเลยผมว่าไม่หนุกไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไปเป็นซอมบี้ดีกว่าผมอยากแบบว่าโดนล่าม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 าขอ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 เออขอขอขอซ่อนเดียวเดียวซ่อนเฉยๆไม่หนุกนะผม เมื่อกี้เห็นคนอยู่ตรงนี้ โทษทีนะเพื่อนกูเห็นมึงอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันเป็นไม่ใช่อยู่นี่เหรอมึงแอบหนีไปแล้วเหรอ ตลกแล้วตลกแล้วตลกแล้วอย่ามาตลกอย่ามาตลกนะอย่ามาตลกนะ กูเล่นแนวตั้งนะกูบอกกูเล่นแนวตั้งนะ กูเล่นแนวตั้งนะกูมองไกลใส่ใจคุณภาพนะบอกเลย มาดิมาดิอุ้ยอุ้ยเอาวะซอมบี้โหดเหลือผู้รอดชีวิตคนเดียวนะผมโอเคเรียบร้อยไปนะผมซอมบี้ในโหมดแนวตั้งนะครับผม มุมมองมันกว้างขึ้นจริงๆมันไม่ใช่กว้างขึ้นคือมันสูงขึ้นอ่ะคือมันสูงขึ้นอันเนี้ยชัวร์ผมรับประกันว่ามันชัวร์มันต่างกับแนวนอนนะครับผม นี่แล้วดูขึ้นแท่นขึ้นแท่นแบบเทจัด <laughs> ขึ้นแท่นเทจัดอ่ะโอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ผมเป็นการเล่นเกมนี้ในแบบแนวตั้งเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เจอบั๊กอะไรนะผมนึกว่าจะเป็นบั๊กแบบว่าจะเจอบั๊กแบบมุมมองแนวตั้งแบบบั๊กบั๊กอะไรอย่างเงี้ยนะผมเพราะว่ามันเป็นแบบว่าถือเป็นการเล่นเกมนี้อีกรูปแบบหนึ่งเลยนะเป็นการเล่นจากแนวนอนมาแนวตั้งเนี่ยมันควรจะเจอบั๊กนะผมซึ่งไม่เจอบั๊กก็ดีแล้วเออไม่ได้ว่าอะไร <laughs> นะครับผม แต่ปกติเกมนี้บั๊กเยอะไง นะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะผมในการเล่นรูปแบบแนวตั้งนะเพราะว่าสามารถเล่นได้เหมือนแนวนอนแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้กันด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าอยากดูผมเล่นเกมนี้ได้แบบแนวตั้งอีกนะสามารถขอกันมาได้เลยนะคือปกติเนี่ยผมจะบอกเลยว่าผมจะเล่นแนวนอนนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากดูแนวตั้งแบบเนี้ยแบบคลิปนี้นะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะผมจะได้รู้นะครับผมแล้วจะได้มาทำคลิปเป็นแนว ตั้งแบบนี้อีกอะไรอย่างงี้นะ ตัวอะไรวะนั่นอะ ตัวอะไรวะเนี่ย เดินก็ไปสิเจ๊ ตรงยังวะ ตรงแล้วปล่อย อู้ดวงครีมดาบอินคลีนาตุสเหรอโอ้โหชื่อแบบสุดยอดไปเลย นั่นแหละนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ see you.